E-Service นะครับ จะเป็นหน้าที่ใช้ในการทำธุรกรรมออนไลน์ เช่นแจ้งฝากเงินหรือแจ้งถอนเงินนะครับ หัวข้อแรกนะครับจะเป็นตัวเลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แตะที่ตัวเลือกนี้เพื่อสลับภาษานะครับ โดยในครั้งแรกนะครับ รายการจะถูกแสดงเป็นภาษาไทยนะครับ หัวข้อข้อมูลบัญชีนะครับ ข้อมูลบัญชีจะแสดงชื่อ สกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ และที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะครับ สามารถแก้ไขอีเมลและเบอร์ติดต่อได้ในส่วนนี้นะครับ โดยกดไปที่แก้ไขอีเมลเบอร์ติดต่อนะครับ หากต้องการแก้ไขอีเมลนะครับ ให้เลือกที่อีเมลนะครับ ช่องแรกให้ระบุอีเมลปัจจุบันนะครับ ถัดมาในช่องนี้ให้ใส่รหัสล็อกอินนะครับ และกดยืนยันครับ เช่นเดียวกันครับ หากต้องการแก้ไขเบอร์ติดต่อให้เลือกที่เบอร์ติดต่อนะครับ ระบุเบอร์ปัจจุบันครับ ตรงนี้กรอกรหัสในการล็อกอินนะครับ เค วาย ซี and Suitability Test นะครับ แสดงวันครบกำหนดรีวิว ข้อมูลลูกค้า และแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ Deal Summary นะครับ จะแสดงเลขที่บัญชีที่เกิดรายการซื้อขาย วันที่เกิดรายการซื้อขาย วันที่ครบกำหนดชำระราคา และยอดสุทธิรับจ่ายของรายการซื้อขายที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระนะครับ Cash Balance Status นะครับ จะแสดงสถานะการเงินในบัญชี และยอดสุทธิรับจ่ายที่คงค้างอยู่ และยอดที่จะเกิดการชำระราคาของวันทำการนั้นนะครับ เอ ที เอส Bank นะครับ จะแสดงเลขที่บัญชีซื้อขายที่มีการใช้บริการ เอ ที เอส ชื่อธนาคาร และเลขที่บัญชีธนาคารนะครับ หัวข้อแจ้งฝากเงินนะครับ สำหรับแจ้งฝากหลังจากฝากเงินเข้าบริษัทเรียบร้อยแล้ว จึงทำการแจ้งฝากเงินเข้าสู่บัญชีหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งวิธีการฝากเงินจะอยู่ในเว็บไซต์ เค จี ไอ นะครับ ช่องแรกให้ระบุจำนวนเงินนะครับ ถัดไปเลือกประเภทการฝากเงินนะครับ สมมติหากทำรายการผ่าน Mobile Banking นะครับ ให้เลือกเป็น Phone Banking นะครับ ระบุวันที่และเวลาที่ได้ทำการฝากเงินครับ ระบุธนาคารที่ได้ทำรายการฝากเงินนะครับ ระบุสาขาที่ได้ทำรายการฝากเงินนะครับ ถัดไปเลือกธนาคารของ เค จี ไอ ที่ลูกค้าทำรายการฝากเงินนะครับ ระบุจำนวนเงินในบัญชีที่ต้องการทำการฝากนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้วครับ ให้กดต่อไปได้เลยครับ จะพบกับหน้าจอเพื่อยืนยันการทำรายการนะครับ ตรวจสอบข้อมูลและอ่านเงื่อนไขหมายเหตุนะครับ ในส่วนของข้อมูลติดต่อนะครับ จำเป็นต้องใส่เบอร์โทรศัพท์และอีเมลให้ครบถ้วนนะครับ หากกรอกไม่ครบถ้วนจะไม่สามารถทำธุรกรรมได้นะครับ หลังจากนั้นติ๊กยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วแตะปุ่มยืนยัน แล้วกดโอเคครับ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แสดงว่าทำรายการสำเร็จนะครับ แล้วกดเสร็จ หัวข้อแจ้งถอนเงินนะครับ เลือกบัญชีที่ต้องการถอนนะครับ ระบุจำนวนเงินที่ต้องการถอนนะครับ เลือกวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ระบุไว้กับทางบริษัทนะครับ คือการถอนเงินจากบัญชีหลักทรัพย์เข้าสู่บัญชีธนาคารที่ระบุไว้กับทางบริษัทนะครับ ฝากเข้าบัญชีซื้อขายนะครับ คือการโอนเงินสดระหว่างบัญชีหลักทรัพย์ เช่นโอนเงินสดในพอร์ตจากบัญชีศูนย์ไปบัญชีสองนะครับ เพื่อชำระรายการซื้อล่วงหน้านะครับ คือการนำเงินสดในบัญชีหลักทรัพย์มาชำระแทนการหักบัญชีอัตโนมัตินะครับ หากต้องการถอนเงินจากบัญชีหลักทรัพย์เข้าบัญชีธนาคารที่ระบุไว้กับบริษัทนะครับ ให้เลือกเพื่อโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ระบุไว้กับทางบริษัทนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้วให้กดต่อไปเลยครับ จะพบกับหน้าจอเพื่อยืนยันการทำรายการนะครับ ตรวจสอบข้อมูลและอ่านเงื่อนไขหมายเหตุ ในส่วนของข้อมูลติดต่อนะครับ จำเป็นต้องใส่เบอร์โทรศัพท์และอีเมลให้ครบถ้วนนะครับ ถ้ากรอกไม่ครบถ้วนจะไม่สามารถทำธุรกรรมได้นะครับ หลังจากนั้นติ๊กยอมรับเงื่อนไขทางด้านล่างนะครับ แล้วแตะปุ่มยืนยันครับ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แสดงว่าทำรายการสำเร็จนะครับ แล้วให้กดปุ่มเสร็จทางด้านล่างครับ หัวข้อแจ้งตัดเงิน เอ ที เอส นะครับ เลือกธนาคารที่ระบุไว้กับบริษัทนะครับ ระบุจำนวนเงินที่ต้องการหักเข้าบัญชีหลักทรัพย์นะครับ เลือกวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อฝากเข้าบัญชีซื้อขายครับ คือตัดเงินจากบัญชีธนาคารเข้าบัญชีหลักทรัพย์นะครับ เพื่อชำระรายการซื้อล่วงหน้านะครับ คือการชำระราคาของบัญชี Cash Account นะครับ หากต้องการตัดเงินจากบัญชีธนาคารเข้าบัญชีหลักทรัพย์นะครับ ให้เลือกเพื่อฝากเข้าบัญชีซื้อขายนะครับ เลือกประเภทบัญชีหลักทรัพย์ที่ต้องการฝากนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะครับ ให้กดต่อไป จะพบกับหน้าจอเพื่อยืนยันการทำรายการนะครับ ตรวจสอบข้อมูลและอ่านเงื่อนไขหมายเหตุ ในส่วนของข้อมูลติดต่อนะครับ จำเป็นต้องใส่เบอร์โทรศัพท์และอีเมลให้ครบถ้วนนะครับ หากกรอกไม่ครบถ้วนจะไม่สามารถทำธุรกรรมต่อได้นะครับ หลังจากนั้นให้ติ๊กยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วแตะปุ่มยืนยันนะครับ หลังจากนั้นจะถ้าขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ แสดงว่ารายการทำสำเร็จแล้วนะครับ ให้กดเสร็จทางด้านล่างได้เลยครับ หัวข้อแจ้งโอนหุ้นนะครับ จะเป็นการโอนหุ้นภายในบัญชีตนเองนะครับ เช่น โอนจากบัญชีศูนย์ไปบัญชีสองนะครับ ช่องแรกให้เลือกบัญชีที่ต้องการโอนนะครับ ถัดไปให้ระบุชื่อหลักทรัพย์นะครับ ตรงนี้ระบุจำนวนนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะครับ ให้กดต่อไปได้เลยครับ จะพบหน้าจอยืนยันการทำรายการนะครับ ตรวจสอบข้อมูลอ่านเงื่อนไขหมายเหตุนะครับ ในส่วนของข้อมูลติดต่อตรงนี้นะครับ จำเป็นต้องใส่เบอร์โทรศัพท์และอีเมลให้ครบถ้วนนะครับ ถ้ากรอกไม่ครบถ้วนจะไม่สามารถทำธุรกรรมได้ หลังจากนั้นให้ติ๊กยอมรับเงื่อนไขนะครับ ทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วกดยืนยันนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แสดงว่าทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวข้อ Auto Trade นะครับ ใช้เพื่อสมัครการใช้งานฟังก์ชัน Auto Trade นะครับ อ่านข้อกำหนดเงื่อนไขในการใช้โปรแกรมนะครับ สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมโดยกดที่ดูรายละเอียดนะครับ ตรงนี้จะแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของเงื่อนไขการใช้งานนะครับ สามารถดูคู่มือการใช้งานทางด้านล่างได้นะครับ โดยเลือกคู่มือการใช้งานครับ กดและรอสักพักนะครับ จะปรากฏคู่มือการใช้งานทางด้านล่างนี้นะครับ หากอ่านข้อกำหนดเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ติ๊กยอมรับเงื่อนไข และกดตกลงนะครับ กดโอเคครับ หากขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แสดงว่าการสมัครฟังก์ชัน Auto Trade เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกดสำเร็จครับ